สวัสดีครับ เอฟ ซี ครูต้นทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาดูเหรียญยอดนิยมของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโม หรือพระราชมังคลาจารย์นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญรุ่นราชาพยัคฆ์หรือเสือสองนะครับ จัดสร้างขึ้น น่าจะประมาณ แปดพัน ลังนะครับ แปดพัน ลัง สร้างขึ้นเมื่อต้นปีที่ผ่านมานะครับ อันนี้เป็นรุ่นราชาพยัคฆ์ อันนี้เป็นเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินลายธงชาติ ซึ่งเนื้อเงินใน ในรุ่นนี้ก็จะมีอยู่ ห้า ห้าเหรียญ ห้าเหรียญก็จะเป็น เอ่อ เนื้อเงินลงยาแดง ลงยาลายธงชาติ ลงยาเจ็ดสี ลงยาเหลือง แล้วก็ลงยาฟ้านะครับ อันนี้เป็น ลายธงชาติ ซึ่งเป็นเนื้อเงินที่ได้รับความนิยม แล้วก็ตามหากันเยอะมากนะครับ ซึ่ง เหรียญนี้ก็ครูต้นได้มาครอบครอง เนื่องจากว่า มีเพจเพจหนึ่งนะครับ เปิดทำการประมูล นะครับครูต้นก็เข้าไปดูในเพจ แล้วก็ทำการประมูลสู้สู้กับ คนอื่นมา แล้วก็จบที่ครูต้นนะครับ เหรียญนี้น่าจะได้มาในราคาไม่ค่อยไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ เพราะว่าเพจที่เข้าไปดูนะ มีคนเข้าไป ทำการประมูลน้อยนะครับ ก็เลยได้มาในราคาไม่แพง นะครับ ซึ่งก็เป็นเหรียญที่สวยงามอีกเหรียญหนึ่งที่ครูต้นสะสมเอาไว้นะครับ ด้วยความศรัทธานะครับ ในตัวของหลวงพ่อพัฒน์หรือหลวงปู่พัฒน์ปุญญกาโมเนี่ยนะครับ หน้าเหรียญเรามาสังเกตหน้าเหรียญนะครับ จมูก อันนี้เป็นเหรียญเงินเนื้อเนื้อนะครับ หน้ากากจะหน้าก็จะเป็นของหลวงพ่อเนี่ยก็จะเป็นเนื้อเงินเป็น หน้าที่มีความสวยงามนะครับ จมูกร้อยไม่มีตำหนินะครับ เหรียญนี้ พื้นหลังนะครับ ลงยาลายธงชาตินะครับ แล้วก็ ลงยาจีวร เหลืองหรือส้มนะครับ ลงยาจีวรเหลืองนะครับ ด้านข้างของขอบเหรียญเนี่ยก็จะเป็น เสือ เสือสองตัวนะครับ หลวงพ่อนี่ก็จะอยู่ใน ลักษณะของนี่ครับมาดูหน้าชัดๆนะครับเดี๋ยวหยิบให้ดู เป็น รูปเหรียญนะครับ ที่สวยงามนะครับลืมตานะครับภาวนาจิตอยู่นะครับ นี่ครับ สวยงามมากนะครับ อันนี้คือ คือเหรียญเงินนะครับ ก็จะขอบขอบเหรียญเนี่ยก็จะเป็นลักษณะการลงยาสลับดำนะครับดำขาว นะครับ เห็นไหมครับว่าสวยงามมากนะครับ อันนี้ผมได้ไปเลี่ยมกันน้ำแล้วก็ใส่กรอบสแตนเลสเอาไว้เพื่อป้องกัน เวลาเราหยิบมาใช้หรือเรา เอามาห้อยขึ้นคอเนี่ย เวลาเรามีงงมีเหงื่ออะไรก็ตามเนี่ยมันจะทำให้เหรียญเกิดความเสียหายได้นะครับอันนี้ก็เป็นการป้องกันหรือเวลาใครขอหยิบดูอยากชมอยากดูนะครับเราก็หยิบเหรียญให้เขาดูนะครับเพราะว่าได้ safety เอาไว้หมดแล้วนะครับก็คือการเลี่ยมกันน้ำนะครับ ดูด้านหลังบ้างครับมาดูความสวยงามว่าด้านหน้าสวยแล้วด้านหลังก็สวย นะครับสวยมากๆเหมือนกันนะครับก็จะเป็นรูปของเสือคาบดาบ นะครับข้างบนก็จะเขียนคำว่าราชาพยัคฆ์นะครับด้านล่างก็จะเป็น ชื่อหลวงพ่อนะครับชื่อหลวงพ่อหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมแล้วก็ แถวที่สองข้างด้านล่างก็จะเป็นวัดฐานทหารวงเล็บวัดห้วยด้วนนะครับจังหวัดนครสวรรค์ นะครับตรงข้างล่างของรูปเสือคาบดาบก็จะเป็นเลขรหัส เหรียญนี้ก็จะมีเลขโค้ดแค่ สามตัวนะครับ หลักร้อยนะครับซึ่งเหรียญเงินจริงๆแล้วจะสร้างถ้าถ้า หกพัน ลังก็ จะมีเลขรหัสถึง หกพัน ตัวนะครับ หกพัน ถ้า แปดพัน ก็มี แปดพัน รหัสนะครับ ถ้าเป็นเหรียญเงินก็ต้องคูณห้าไปก็จะเป็นหลักหมื่นนะครับ นี่แต่นี่ได้หลักร้อยถือว่าเป็นเหรียญต้นๆนะครับ การประมูลนะครับ เนี่ยครับก็จะมีโค้ดต่อโค้ดด้านข้างนะครับหนึ่งสองฝั่งนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยโค้ดด้านข้าง ก็จะก็จะเป็นโค้ดของทางผู้จัดสร้างต่อเอาไว้เพื่อป้องกันการปลอมแปลงนะครับใน ในการในเวลาต่อไปเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเหรียญเนี้ยเกิดมีมูลค่ามากขึ้นก็จะมีการปลอมแปลงดังนั้นก็ต้องทำโค้ด ให้ สวยงามหรือทำโค้ดให้ ยากแก่การปลอมแปลงของพวกมิจฉาชีพนะครับ วันนี้คุณครูต้นก็มานำเสนอเหรียญสะสมอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวเวลาวันไหนว่างๆก็จะมานำเสนอเหรียญอื่นๆเนื้ออื่นๆรุ่นอื่นๆของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมซึ่งเป็นพระที่ครูต้นนี้ให้ความเคารพศรัทธาเป็นอย่างสูงนะครับ ฝาก ติดตามด้วยนะครับวันนี้เรามาบรรยากาศก็อาจจะเสียงดังนิดๆนะครับเพราะว่าอยู่ที่ห้องพักครูช่วงเวลาพัก เบรกพอดีนะครับ วันนี้ก็กราบลาแฟนคลับไปนะครับสวัสดีครับ